เรื่องค่ะที่จะพาไปติดตามนะคะ คือการขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์ค่ะ ให้ประชาชนเนี่ยได้รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะคะ ซึ่งศรชลภาคสองค่ะได้มีการขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์ รวมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกค่ะ สร้างการมีส่วนร่วมให้ประชาชนเนี่ยรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลค่ะ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองหรือว่าศรชลภาคสองนะคะหารือแนวทางการประชาสัมพันธ์ด้านสื่อมวลชน รวมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนำโดยดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกพร้อมด้วยผู้อำนวยการผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาหัวหน้าส่วนข่าวและรายการสปคหกรวมทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ
ค่ะ
พลเรือตรีชัยนันท์ชูไม้รองผู้อำนวยการศูนย์ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองเปิดเผยนะคะว่าศรชลเนี่ยมีภารกิจรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางทะเลในพื้นที่รับผิดชอบห้าจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานไปยังประชาชนยังไม่ครอบคลุมและก็ทั่วถึง
ค่ะ
ก็เลยได้หารือรวมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันเพื่อที่จะขับเคลื่อนสร้างการรับรู้และก็ความเข้าใจที่ถูกต้องให้แก่ประชาชนผ่านสื่อวิทยุโทรทัศน์แล้วก็สื่อสมัยใหม่ในรูปแบบ
อืม
on air ออนไลน์และก็ on ground โดยคาดว่าภายหลังการหารือในหนนี้จะทำให้การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นค่ะ
การงานร่วมกันกับทางศูนย์ประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับก็เพื่อต้องการจะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบรับรู้ว่าศรชลเราทำงานอย่างไรศรชลเราทำงานให้กับพี่น้องประชาชนในด้านไหนอย่างไรนะครับเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนทั้งหมดได้ได้ได้เห็นภาพว่างานที่เราทำในทะเลเนี่ยเราทำเพื่อประโยชน์ของทุกๆท่านนะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของคนใดคนหนึ่งนะครับผมอ๋อแน่นอนครับผมคาดหวังที่จะให้ ผลงานของศรชลเนี่ยได้กระจายไปทุกกลุ่มทุกโดยผ่านทางสื่อของกรมประชาสัมพันธ์ไม่ใช่เฉพาะออนไลน์นะทั้งออนไลน์ on ground และก็ on air นะครับโดยเฉพาะยิ่ง on air เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ ขีดความสามารถของทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับตรงนี้ เราทางศรชลเราเนี่ยเราไม่มีสื่อที่จะดูดูแลหรือดำเนินการตรงนี้ต้องใช้ ความร่วมมือหรือว่าการดำเนินการของทางกรมประชาสัมพันธ์มาช่วยเรานะครับ
ขณะที่สำนักประชาสัมพันธ์เขตฮอกค่ะก็พร้อมให้ความร่วมมือนะผนึกกำลังในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารโดยหลังจากนี้ค่ะก็เตรียมจัดเจ้าหน้าที่อบรมให้ความรู้การเขียนข่าวการถ่ายภาพแล้วก็การส่งข่าวเบื้องต้นให้กับเจ้าหน้าที่ของศรชลนะคะโดยระหว่างนี้ค่ะก็จะมีการจัดทำแผนประชาสัมพันธ์ร่วมกันเพื่อจะส่งต่อข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ประชาชนในตระหนักรู้ความสำคัญพร้อมส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาต่างๆที่กระทบต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลให้ได้มากที่สุดนะคะ
อืม
นี่ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างศรชลภาคสอง
ค่ะ อืม
กับสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกของเราหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการจัดรูปแบบการวางแผนนำเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะไปให้ความรู้กับเขากับทางศรชลไม่ว่าจะเป็นการเขียนข่าวการถ่ายภาพหรือว่าจะเป็นการส่งข่าวเพราะว่าข่าวของศรชลเนี่ยมีนะมีความน่าสนใจมากๆเลยน้องด้าจากที่ว่าพี่เจ้าหน่วยได้รวมฟังประชุมหลักว่านะคะแล้วก็แต่ว่ามันยังคาดตรงที่ว่าไม่สามารถที่ว่าจะถึงไปอย่างประชาชนทุกกลุ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ อืม อืมอา
หลังจากนี้เชื่อแน่นอนค่ะว่าเพราะว่าท่านผอ.เขตของเรานะคะก็ได้ให้ความสำคัญกันไปแล้วว่าแน่นอนหลังจากนี้ค่ะยืนยันแน่นอนว่าข่าวสารของศรชลภาคสองค่ะจะถึงประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะร่วมกันประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะ ให้ถึงกับประชาชนกลุ่มเป้าหมายนั่นเองค่ะ
ถูกต้องเลยนะคะ